โอหยางวิลล่า 8 โมงเช้า ดับไฟ ดับไฟเร็วเข้า พ่อของฉันยังคงอยู่ในบ้าน
คุณปู่ช่วยคุณปู่ด้วย
ไม่นะ ไฟใหญ่ขนาดนั้น เธอไม่ควรใจร้อน 1 ชั่วโมงต่อมา ค้นหาผู้รอดชีวิตเร็ว ไม่มีใครอยู่เลยครับ แม้แต่ศพก็ยังไม่มี
เป็นไปได้ยังไง คุณปู่อยู่ที่ไหนกัน พ่อทำไมเหตุการณ์เหล่านี้ถึงเกิดขึ้น ทำไมคุณปู่ถึงหายไป
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน เย่อู่เทียนต้องเป็นมันแน่ๆ สิ่งนี้มีแค่เย่อู่เทียนเท่านั้นที่ทำได้ เขาเป็นคนเดียวที่อยู่กับคุณปู่
มันไม่ใช่เขา เขาไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องทำแบบนี้ ถ้าเขาจะทำร้ายคุณปู่จริงๆ มันง่ายนิดเดียว
เราต้องค้นหาคุณปู่ให้ได้ ไม่ว่าเราจะต้องเสียอะไรก็ตาม ไม่ว่าคนนั้นมันจะเป็นใคร เราจะไม่ปล่อยมันไปแน่ จำไว้มันไม่สำคัญหรอกว่าราคามันจะเท่าไหร่ ไม่ว่ามันคนนั้นจะเป็นใคร เราจะไม่ปล่อยมันไปเด็ดขาด นี่แกสงสัยฉันงั้นเหรอ สงสัยฉันที่เป็นพี่ชายของแกเนี่ยนะ พวกเราทุกคนเป็นผู้ต้องสงสัยรวมทั้งพี่ด้วย ไฟไหม้โอหยางวิลล่าส่งผลกระทบถึงจิตใจของผู้คนมากมาย และทำให้เมืองที่เงียบเหงามานาน กลับมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง และท้ายที่สุดมันคือตระกูลโอหยาง ซึ่งเป็นตระกูลเก่าแก่ที่มีประวัติมานับร้อยปี และตอนนี้โอหยางอาหนันหัวหน้าตระกูลได้หายตัวไปจากบ้านของเขา เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่ทำให้ทั้งโลกเกิดเสียงหัวเราะ วิลล่าตระกูลโอหยางโดนไฟไหม้ สำนักงานรักษาความปลอดภัยและหน่วยงานพิเศษบางแห่งเริ่มดำเนินการอย่างรวดเร็ว โดยผู้คนทั่วทั้งเมืองและผู้ที่อยู่เบื้องบนของเมือง ต่างก็อยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมหาศาลเช่นกัน มิสเตอร์ชู ผมไม่สนใจหรอกนะว่าคุณจะใช้วิธีไหน คุณต้องไขคดีนี้ให้ได้ภายใน 3 วัน ไม่งั้นมันจะเป็นความอับอายครั้งใหญ่ของเมืองเรา มันยากเกินไปสำหรับฉัน แต่ที่นี่คือเมืองตรง มันใหญ่มาก มันไม่สมเหตุสมผลเล็กน้อยที่จะไขคดีได้ภายใน 3 วัน มิสเตอร์ชู ความกดดันไม่ได้มาจากฉัน แต่มาจากผู้บังคับบัญชาของฉันอีกที ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพึ่งพาคุณ ใครน่าสงสัยที่สุด ในกรณีนี้ฉันคิดว่าเธอน่าจะรู้ดี ไปจับเขามาอีกครั้ง
ทำไมเรื่องวุ่นๆแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันบ่อยนัก
ณ ห้องสอบสวน
5 ชั่วโมงก่อนเกิดอุบัติเหตุ โอหยางอันหนัน คุณพักที่บ้านของตระกูลโอหยางเป็นเวลานาน และคุณก็อยู่กับเขามาระยะเวลาหนึ่ง กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือคุณเป็นผู้ต้องสงสัยรายใหญ่ และคุณมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับมันหรือไม่ หรือว่าคุณมีพยานไหม
ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าผมไปที่นั่นเพื่อรักษาตาแก่ บ้าจริงเงินก็ไม่ได้แถมฉันยังต้องเจอปัญหาบ้าๆนี่อีก นี่หนุ่มน้อยเราอยากจะเชื่อนะว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทว่าหลักฐานนั่นคือคำพูดนั้นใช่ไหม อย่างน้อยนายต้องมีพยานในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนาย ไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับฉันที่จะทำเช่นนั้น ทุกวันนี้เฉินเข้าซินยุ่งอยู่กับยาชิงเฉินมากเกินไป และเมื่อคืนเธอก็นอนในบริษัท ไม่อย่างนั้นเธออาจจะเป็นพยานให้ฉันได้ แต่ฉันไม่มีพยานจริง เมื่อคืนฉันอยู่บ้านแค่คนเดียว การหายตัวไปของหัวหน้าตระกูลโอหยางมันเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงที่สามารถเขย่าประเทศได้เลย หากไม่สามารถระบุตัวของผู้ร้ายได้ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือเราจะหาพยานได้จากที่ไหน
ใครบอกกันว่าเขาไม่มีพยาน ฉันไม่ใช่ใครที่ไหน สื่อถูเว่ยเธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง นี่คือสำนักงานรักษาความปลอดภัย แน่นอนอยู่แล้วฉันต้องเข้ามาด้วยวิธีที่ปกติ แต่วิธีของฉันมันไม่จำเป็นต้องผ่านคนอย่างเธอ นี่คุณ
หัวหน้านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เบื้องบนบอกว่าให้ปล่อยเธอเข้ามา
กัปตันฉางฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบฉัน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาทะเลาะกัน ตกลงแล้วคุณวางแผนจะเป็นพยานให้กับเย่อูเทียนนั้นเหรอ เมื่อคืนนี้เราอยู่ด้วยกัน
ครับก็ขอพักเบรกไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผมตอนแรกว่าจะทำ2ตอนแหละแต่ว่า คือมันมีอาการเจ็บคอครับ แล้วก็ปวดตานิดหน่อยอาจจะเป็นเพราะเล่นเกมเยอะเกินไปแหละก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไหวผมก็จะลงให้2ตอนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็จะมี พรุ่งนี้ตอนหนึ่งนะครับผมแต่ไอ ตอนเดียวนี่มัน ถึงจะเจ็บคอถึงจะอะไรมันก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาไม่นาน แต่2ตอนนี่มันจะมี พวกศัพท์แปลกๆมาด้วย มันก็เลยต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับ มันก็เลยใช้เวลานาน ถ้า ไม่มีอาการอะไรก็จะลงให้2ตอนตามปกตินะครับผม ถ้ามีก็ตอนเดียวนะ เข้าใจตามกันนะครับผมขอบคุณด้วยที่รับชมนะครับ ไปละบาย